โรงเรียนอนุบาลณัฐชาวดี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เป็นโรงเรียนเอกชนประจำอำเภอชื่นชม ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบหก หมู่ สิบสี่ บ้านนาเจริญ ตำบลกุดปลาดุก อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนอนุบาลณัฐชาวดีดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA สู่การปฏิบัติ โดยการบริหารงานของนายอภิวัฒน์จันสม ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายณัชนนท์เสนาคูณ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา การพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะ และความฉลาดรู้ของผู้เรียนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงาน การจัดการเรียนรู้บูรณาการสมรรถนะ PISA ด้านการอ่าน โรงเรียนได้จัดการเรียนรู้บูรณาการในรายวิชาภาษาไทย โดยเน้นที่ความเข้าใจของผู้เรียน มีทัศนการอ่าน เมื่ออ่านแล้วสามารถจับใจความสำคัญ และสรุปใจความจากเรื่องที่อ่านได้ รวมไปถึงการอภิปรายแสดงความคิดเห็น และแสดงข้อโต้แย้งเรื่องที่อ่านได้อย่างเหมาะสม การจัดการเรียนรู้บูรณาการสมรรถนะ PISA ด้านคณิตศาสตร์ โรงเรียนได้จัดการเรียนรู้โดยการบูรณาการในรายวิชาคณิตศาสตร์ เน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การให้เหตุผล และนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาได้อย่างเหมาะสม การจัดการเรียนรู้บูรณาการสมรรถนะ PISA ด้านวิทยาศาสตร์ โรงเรียนได้จัดการเรียนรู้บูรณาการในรายวิชาวิทยาศาสตร์ โดยเน้นที่ความเข้าใจของผู้เรียน มีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ นำความรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนอนุบาลณัฐชาวดีขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง หากผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้บริหาร และคณะครูขอน้อมรับคำติชมไว้ไปปรับปรุงในโอกาสหน้า สวัสดีครับ